ให้พยายามตึกตองใคร่ครวญอยู่ ตัวอย่างพิจารณาตัวเราก็เหมือนกันผู้อื่นก็เหมือนกันให้ตึกตองใคร่ครวญอยู่เรื่อยๆว่าเนี่ย ธาตุขันธ์ของคนเราเกิดขึ้นมาแล้ว มันมีการเที่ยงแท้แน่นอนเนาะ เพียงแต่ว่าการเกิดขึ้นมีตั้งอยู่ชั่วขณะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่องธาตุขันธ์ของคนเฮามีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ท้องแม่เฮาก็เฮาเกิดมาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยตั้งแต่ก้อนเลือดขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ออกจากท้องแม่มาแล้วก็เป็นเป็นเด็กหน่อยอยู่ในเบาะในเป แล้วก็วิ่งตามถนน ความบ่เที่ยงของธาตุขันธ์ส่วนนี้ก็เลยเปลี่ยนแปลงเป็นเด็กต่อมาก็มาเป็น หนุ่มเป็นสาวขึ้นมาต่อมาก็เป็นพ่อคนแม่คนขึ้นมา ต่อมาก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นมา นี่นี่มันบ่เพียงธาตุขันธ์นั่นนี่ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ผมเคยดำก็ขาวขึ้นมาตาเคยเห็นหงสว่างแจ่มใสก็มืดมัวขึ้นมาหูเคยฟังเสียงสัตว์ก็มืดก็หนวกขึ้นมาทั้งสิ้นแหละ อาหารการกินแต่ก่อนเคยแซ่บเคยอร่อยเคยนัว มันก็กินว่าแซ่บ นอนแต่ก่อนนอนเคยหลับเคยอิ่มเคยเต็มนอนก็บ่อิ่มบ่เต็ม นี่ก็ว่าความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์ มันเปลี่ยนแปลงไปหมดทุก ส่วนของร่างกายของเรานี่ แต่ก่อนเนื้อหนังมังสังเต็งตึง ลุก ไปใส่มาใส่เนี่ยโอ้ยคล่องแคล่วว่องไว มันทะลุขั้นใจได้ก่อนๆเดี๋ยวนี้เนาะมันแก่มาแล้วโอ้ย มันก็คือเป็นนมดิ ตั้งแต่นมไม่ได้ลุกขึ้นเนี่ยหัวขึ้นก้อนพอวอเด้ เป็นนมหัวขึ้นก้อนพอวอโดดก็ปั๊บไปโดดง่ายไปยัง มันแก่มาแล้วยังขึ้นก้อนก้นขึ้นก้อนบ่เนี่ยแน่ต่างกันแต่บัดนี้ แต่ก่อนหัวขึ้นก้อนพอวอเลียนกันโดดตอนนี้เอาก้นขึ้นก้อนพอเวอร์เดี๋ยวนี้ ยันสองขนาดโดดพุ่นแล้วก็ลุกได้ว่าน่ะไปมันต่างกันก็บ่เที่ยงอันนี้ก็ดี อืม แต่ก่อนเคยยางสองขาเพิ่นสามขาขึ้นมาแล้วสิที่บัดนี้ นี่ลักษณะที่ว่าธาตุขันธ์เฮาของบ่เที่ยง ธาตุขันธ์เฮาทุกส่วนร่างกายทั้งหมดเนี่ยธาตุที่เฮานางเขาย่างไปยังมากเสมอนี่ มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของจิตใจ เพราะใจคล้องร่างอยู่สังขารร่างกายก้อนนี้จะค่อยเคลื่อนไหวไปได้ ถ้าบ่มีใจคล้องร่างแล้วนะสังขารก้อนนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เหมือนกันกับท่อนไม้ท่อนฟืนทิ้งอยู่ดาดที่ตำป่าน้ำดงนั่นเอง หรือเหมือนตุ๊กตา ตุ๊กตาถ้าหากว่าคนบ่จับไปต้องบ่ดึงสายใยให้มันดิดมันเต้นอาปากอากกลางแขนมันก็บ่จะไม่ยั้งถิ่มอยู่ซื่อๆนั่นแหละตุ๊กตานั่น แต่ถ้าคนมาจับสายใยดึงหันดึงนี่ดึงแขนแน่ดึงปากแน่อ้าปากไปนำ ยกแขนไปนำมันก็มาเต้นล่ำได้ ก็เหมือนก็ดูดี เรื่องหนังตะลุงเหมือนกันเนี่ยหนังตะลุงเขาก็เห็นจังซั่น นี่สังขารร่างกายเฮาก็เหมือนกัน มันเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งมันเป็นหุ่นเสิร์ตัวหนึ่งของจิตใจ มันจะเคลื่อนไหวยกมือขึ้นแต่ละครั้งก็จิตใจคล้องร่างอยู่ จะรับตาพริบตา ก้าวซ้ายก้าวขวายกซ้ายยกขวาก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นอำนาจของจิตใจคล้องร่าง ถ้าจิตใจเฮาออกจากร่างไปแล้วเมื่อใดธาตุขันธ์ของนี้ก็หมดสภาพ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่รู้สึกตัว ถึงว่าเขาจะเอาไฟไปเผาก็เผาซื่อๆเนี่ยโมจักตัวว่าเจ็บคือหยังปวดคือหยัง จะเอามีดเอาขวานไปซับไปฟันก็ซ้ำกันกับฟันท่อนกล้วยเด่น โอ้รู้สึกยังเลยว่าร่างกายนี่ นี่เดี๋ยวนี้ก็ว่าร่างกายเฮาตัวนี้เป็นตุ๊กตา นั่นพูดได้ไงว่าซากศพเคลื่อนที่ ให้พี่หน้าบ่เจ้าของสิสังขารร่างกายส่วนนี้ บ่อยู่ในอำนาจไผทั้งหมด ไผก็สร้างคือเกิดมาแล้วสังขารร่างกายคนนี้บ่มีอำนาจหรือมาบังคับได้ ที่มีเงินในท้องกองสมบัติเป็นร้อยเป็นพันหมื่นแสนล้านก็แล้วแต่จะมาซื้อบ่ให้มัน แก่มันเจ็บมันตายบ่ได้ มันต้องเป็นอย่างสี่ธรรมชาติมัน หรืออาหารการกินอย่างดีๆสำหรับละหมื่นสองหมื่นมากินกินกับซ้ำเก่า มันว่านุ่มขึ้นเนี่ยไม่แต่แก่ไปเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆนี่คือว่าธรรมชาติของสังขารร่างกายคือความจริงของร่างกายตัวนี้ก็พิจารณาเรื่อยๆเมื่อเกิดขึ้นมาเป็นจังซี่เฮาเนี่ย